สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวนะครับสั้นๆสำหรับตัว Fitness Tracker นะครับในปี 2021 นี้ที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจที่สุดนะครับในตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือ เจ้าตัวนี้นี่เองนะครับ amazfit Bip S นะครับกับเหตุผลว่าทำไมเนี่ยผมถึงซื้อมันมาใช้ในปี 2021 นี้นะครับกับ 5 เหตุผลนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องใหม่เลยนะครับยังไม่มีการแกะซีล นะครับต้องให้ดูก่อนนะครับแล้วผมเองเนี่ยก็ใช้ มาตั้งแต่เจ้าตัว amazfit Bip นะครับแล้วก็อัปเกรดขึ้นมาเป็น Bip S แล้วก็ซื้อ Bip S มาอีกตัวหนึ่งนะครับทำไมนะครับเราจะ ทำการแกะ กล่องนิดนึงก่อนละกันนะครับ เป็น ทุกคนเป็นสักขีพยานเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะแกะกล่องมันออกมาเลยนะครับเป็นของมือหนึ่งเลยนะครับคือด้วยเหตุผลเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย5เหตุผลเนี่ยข้อแรกเลยเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยราคาของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าจับต้องมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว amazfit Bip S ตัวนี้นะครับส่วน ข้อที่2เนี่ยที่อยากจะพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือผมเองเนี่ยเป็นคนที่เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบจับสัญญาณ GPS นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็มีสัญญาณ GPS built in มาให้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยแล้วอยากจะรู้ว่าเฮ้ย เก็บไว้เป็นที่ระลึกอะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับเรามาวิ่งที่ไหนเรามาเดินที่ไหนเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำได้นะครับส่วนข้อที่3เนี่ยก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยมีทั้ง GPS แล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ยังอึด แบบ อึดสุดๆอะนะครับเพราะว่าหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอที่ ดูแล้วมันสบายตาแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถามว่าใช้งานจริงได้ไหมเนี่ยคือมันเหมือนนาฬิกาสมัยก่อนที่พวกเราใช้กันนะแต่ว่าฟีเจอร์ของมันเนี่ยเยอะมากๆนะครับส่วนข้อที่4เนี่ยก็คือในเรื่องของ การว่ายน้ำนะครับผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบ ใช้ Fitness Tracker ว่ายน้ำแล้วก็ วัดค่าต่างๆนะครับว่ามันแม่นมากแค่ไหนนะครับตัวนี้เนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะแม่นมากๆพอสมควรเลยนะครับส่วน เดี๋ยวผมส่วนข้อสุดท้ายนะครับที่อยากจะพูดถึงนิดเดียวนะครับก็คือในเรื่องของสายเปลี่ยน ตัวนี้เนี่ยเวลาที่ผมเปลี่ยนสายเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับเพราะว่ามันมีตัว Quick Release อยู่นะครับสังเกตว่าจริงๆตัวนี้เนี่ยสายมันให้เรามาเป็นสีดำนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเปลี่ยนออกมาเป็นสีเหลืองนะครับ ให้มันเหมือน matching หน่อยนะครับแล้วก็สีที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีเหมือน silver นิดนึงนะครับมันมีความ Apple Watch นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงนะครับโอเคแกะออกมาแล้วนะครับตอนนี้ เปิดซิง ส่วนกล่องข้างในเนี่ยมันก็จะมีกล่องด้านในของมันอยู่ อีกทีหนึ่งนะครับเราก็สามารถเปิด ออกมา นี่ครับอันนี้คือสายที่เขาให้เรามาเนี่ยจะเป็นสายแบบสีแบบออกเทาๆนิดนึงนะคือในรูปกล่องด้านหน้าเนี่ยเราจะคิดว่ามันเป็นสีขาวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสีเทานะครับส่วน เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับด้านในกล่องเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็คือจะมีเจ้าตัวนาฬิกาตัวสายนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเจ้าตัวสายชาร์จที่อยู่ด้านใน เนี่ยมันจะมีบอกหมดเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะแกะออกมาเนี่ยมันก็สามารถดึงเราดึงปุ๊บเนี่ย พวกสายชาร์จเนี่ยอยู่ด้านในเลยนะครับส่วนวิธีการเชื่อมต่อเนี่ยมันง่ายแสนง่ายจริงๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแกะตัวนาฬิกาออกมาก่อนเลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นการแบบ ทำไปด้วยกันเลยนะครับเปิดซิงมากๆเดี๋ยวดูว่าแล้วก็อันนี้เนี่ยมันก็เป็นสติกเกอร์ด้านหน้าของมันเนี่ยเราสามารถลอกออกมาได้เลยนะครับ ลอกปุ๊บ กริป นะขอเก็บแป๊บหนึ่ง โอเค เป็นเหมือน real time มากนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยผมว่าสีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ ส่วนตัวเรือนด้านในเนี่ยก็จะคือทุกคนคิดว่าจะเป็นสีขาวนะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่ามันเป็นสี silver เป็นออกสีเทาๆอ่อนๆนะครับตรงนี้ ดูซิว่ามีแบตเตอรี่อยู่ข้างในไหมนะครับ หรือว่าอาจจะต้องชาร์จก่อนก็ไม่แน่นะครับ ไม่มีแบตนะครับเดี๋ยวขอตัวไปชาร์จแบตเตอรี่แวนส์หนึ่ง แต่ว่าก่อนจะไปชาร์จนะครับขอให้โชว์เจ้าตัวที่ชาร์จนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับตัวที่ชาร์จเนี่ยผมคิดว่าเขาออกแบบมาได้ ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของตัว ที่หัวชาร์จเนี่ยเขาไม่มีมาให้เราก็จริงนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็น USB C USB Type A นะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะไปหาพวกอะแดปเตอร์ต่างๆเนี่ยเราก็เสียบแล้วก็มันก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยนะครับส่วนวิธีการที่เราจะชาร์จเนี่ย เราก็แค่ประกบมันเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ ให้มันลงล็อกมันเฉยๆเนี่ยลงล็อกมันเสร็จแล้วมันก็จะชาร์จของมันนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปชาร์จก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาโชว์วิธีการเชื่อมต่อนิดนึงแล้วกันนะครับ สรุปผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับก็คือจริงๆตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยเขามีมาให้อยู่แล้วแต่ว่าเราต้องกดค้างไว้นานกว่านี้อีกนิดนึงนะครับต่อมาเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวโค้ดขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ เชื่อมต่อได้ง่ายๆโดยที่เราเองเนี่ย ก็เอามือถือนะครับเปิดมือถือขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ไปที่โปรแกรม ตัวนี้ นะครับ Zepp นะครับพอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราเชื่อมต่อ นี่ นะครับให้เราเชื่อมต่อเราก็กดตัว add เข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้ ต่อมาเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเลือก เชื่อมต่อตัวไหนนะครับของเราเนี่ยเป็นตัว Watch อยู่แล้วนะครับก็เลือกอันแรกไปนะครับ นี่แล้วเขาก็จะถามว่าให้ผ่านทาง QR code ใช่ไหมเราก็เอาเป็น QR code นะครับ แล้วก็เขาจะบอกว่าให้เราเทิร์นเปิดบลูทูธนะครับเราก็ทำตามก็ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อ นี่ง่ายๆเลยไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับคือมันแค่เชื่อมต่อนิดเดียวเนี่ยตอนนี้มันก็เชื่อมละ ก็คือเอาให้นาฬิกาเนี่ยมันใกล้ๆกับเจ้าตัว มือถือของเราด้วยนะครับ นี่ถือว่าเป็น นี่เชื่อมต่อเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาก็ต้องการให้เราเนี่ยกด confirm ไป อาจจะเป็นไปได้นะครับ <laughs> ว่าแบตมันอาจจะหมดหรือเปล่านะครับ มันเลยต้องชาร์จทิ้งไว้นานนิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือตามนั้นเลยที่ผมบอกนะครับ วิธีการเชื่อมต่อเนี่ยเชื่อมง่ายง่ายมากๆแล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยแล้วก็การแจ้งเตือนเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับก็วันนี้เนี่ย ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับถือว่าตัวนี้เนี่ยยังเป็น Fitness Tracker ที่ผมเนี่ยถูกใจมากที่สุดอยู่ดีนะครับสำหรับคนที่คิดว่าตัวไหนนะครับน่าสนใจมากกว่าก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็ อย่าลืมก็แล้วก็แชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้เสริญนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe.